สวัสดีวันว่างๆนะครับ วันนี้พาพี่เสือหมอกมา บ้านช่างเอี้ยงหมูบินนะครับ เอามาแต่งช่วงล่างครับ ขึ้นสไลด์มาเลยครับ เดี๋ยวมาจัดทรงช่วงล่างใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่อู่ช่างเอี้ยงนะครับ อยู่จังหวัดอุดรนะครับ เอี้ยงหมูบินนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็จอดเข้า รอผ่าตัดนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ช่างลีโอนะครับ ช่างประจำอู่ระมือขวาช่างเอี้ยงหมูบินนะครับ ส่วนช่างบดพรุ่งนี้จะมานะครับ ช่างบดพอดีไหลไปกับปีใหม่นะครับ ไหลไปพร้อมปีใหม่ฮะ ก็สเต็ปของเรานี่ช่วงล่างนะครับ เราจะจัดทำใหม่หมดเลยนะครับ จะให้ช่างเอี้ยงนี่ เลาะเหลาใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลัง แล้วก็จะเปลี่ยนโช้คเป็น Profender ปรับ8นะครับ จะให้มันมีความนุ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่มันขับแล้วมัน ผมว่ามันแข็งไป เพราะว่ามันแข็งไปนะครับ นี่ครับ เพราะเมื่อกี้นี้ที่มีแต่งที่กรุงเทพมาก็ ไปทำเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วก็ ทำท่อ snorkel หลายอย่างอยู่ครับ แต่คราวนี้ยังเหลือช่วงล่างมันยังไม่สวยนะครับ จะให้ช่างเอี้ยงหมูบินเก็บช่วงล่างให้ทั้งหน้าและหลัง เราไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพนะครับ อยู่อุดรธานีเราก็มีร้านทำช่วงล่างสวยๆโฟวิวนะครับ อู่ช่างเอี้ยงหมูบินครับ อุดรธานีครับ เนี่ย พอรถที่ผ่าน มือช่างเอี้ยงไปแล้วก็ โอ้เป็น10คันแล้วเนาะช่างเอี้ยงเนาะเป็น10กว่าคันมากกว่า10คันนะครับ รถที่วางคานนะครับ คิดว่าพวกผมไว้ใจแกน่ะ แกไม่ธรรมดานะครับ อู่เอี้ยงหมูบิน ใครจะวางคันคิดจะวางคัน มาหาช่างเอี้ยงได้ครับโทรปรึกษาได้ครับ
ให้ดูครับ ให้ดูสภาพนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูหลังเสร็จ วาง10 คันก็จริงนะแต่ประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้แกวางไปเยอะอยู่มากกว่า10 คันอยู่ เดี๋ยวช่วงล่างเราจะทำใหม่อันนี้ก็คือสภาพเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้
วิ่ง 200ไม่สั่นปล่อยมือขับได้เลย
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวจะมา before after ให้ดูนะครับจากช่วงล่างแบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเซ็ต โช้คทั้ง4ต้น ใหม่หน้าหลังให้หมดเลย ขับนิ่มๆมันรถเก๋งไปเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะฝากอู่ช่างเอียงไว้ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตประมาณสัก10 วันผมจะมาทีหนึ่ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่างาน ฝีมือช่างเอี้ยงหมูบินเป็นยังไงนะครับ สมควรที่จะมาทำหรือเปล่า เผื่อ พี่น้องหรือ FC ท่านไหนอยากมาทำนะครับเดี๋ยวดูผลงานคันนี้ได้ครับ คันนี้เน้นขับหล่อนะครับไม่ได้ไปลุย แต่ ความแข็งแรงยังคงเดิมนะครับ นี่ ก็เฮียนิวก็คิดตัดสินใจนี่มาอู่ ช่างเอี้ยงหมูบินนะครับ
คิดไว้ตั้งแต่สิ้นปีเมื่อกี้ธันวา
อ๋อคุย
แต่ช่างเอียงไม่รับรถ
ช่างเอี้ยงไม่รับรถ
แกบอกมกราค่อยมา
เพราะว่าอะไร
รถเต็มอู่
<laughs> รถเต็มอู่นะครับ ดูฮะได้รอคิวเหมือนกันนะครับ โอ้
บอกว่ามกราค่อยมา
ใช่ไหม
ธันวารถเต็มอู่แล้ว
ตอนนี้รถเบาลงไปเยอะละ
พอ เปิดมกรามาเรามาตามนัดเลย
นี่มาตามนัดตามคิวนะครับต้องได้โทรจองคิวนะครับ โทรปรึกษาได้เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ช่างเอี้ยง ส่งไว้ให้ทาง ข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ครับ
เดี๋ยวรอ
โทรสอบถามแกได้ปรึกษาแกได้ฟรีครับ ตอนนี้ยังเป็นโสดอยู่นะครับ <laughs> ช่างเอี้ยงยังเป็นโสดอยู่นะครับ ต้องการแม่บ้าน
มาใช้เงินช่วย
มาใช้เงินช่วยนะครับแกรับสมัครอยู่นะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับรอชมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ